เอาเลยครับผมสวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งกับเกม Dragonball Z Dokkanbattle นะครับ วันนี้จะไม่ได้มาทำคลิปรีวิวทีมหรือว่ารีวิวอะไรนะ จะมาทำคลิปเกี่ยวกับเทคนิคการจัด rotation นะที่มีคนขอมา จริงๆก็มันจะบอกเป็นเทคนิคก็ใช่แหละ แต่แบบผมผมไม่อยากพูดคำนี้ไง เดี๋ยวแม่งจะแบบว่าเออเป็นดูชั้นเชิงดูการสอนดูอะไร แต่ว่าจริงๆอ่ะผมก็ไม่รู้ว่าผมจะสอนได้ดีขนาดไหนไง เพราะว่าผมไม่เคยสอนทำอย่างนี้มาก่อน แต่จริงๆเคยแต่สมัยนั้นคือแบบทำตั้งแต่สมัยปีแรกๆอ่ะคือมันพูดไม่รู้เรื่องดังนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะกลับมาพูดถึงมันกันใหม่กับการจัด rotation ในเกม Dokkanbattle นะครับเพราะว่าเห็นบางคนเขาก็เล่นมานานนะแต่ว่าเขาก็บอกว่าเออเขายังจัดอะไรไม่เป็นเลยอะไรแบบเนี้ยก็เดี๋ยวผมจะมาแนะนำให้ดูกันว่าเออมันมีวิธีในการแนวทางจัดยังไงบ้างนะครับก็จะไปกันเลยไม่ต้องเสียเวลาเนาะเริ่มเล่นกันเลยดีกว่านะครับ <coughs> การจะจัด rotation ได้เนี่ยอย่างแรกนะเราต้องดู turn ของเราก่อนว่ามันเปิดมาเป็นยังไงบ้างนะครับเราต้องดู turn ตำแหน่งให้เป็นก่อนนะฮะอ่าพอคุณเข้าเกมเนี่ยให้คุณสังเกตเลยนะครับสังเกตทางขวาล่างตรงด้านล่างที่เป็นอ่ากระดานวงกลมอย่างเงี้ยอ่ะอันนี้คือ turn ของตัวละครที่เราจะโผล่มาทั้งหมดนะครับ ให้สังเกตตรงสามช่องแรกนะสามช่องแรกเดี๋ยวผมจะ ผมจะทำแปะรูปไปแล้วกันว่าตรงไหนเนี่ยมันนับเป็น turn ต่อ turn นะครับสามตัวละครตรงตรงนี้เลยเนี่ยตรงตัดเส้นตรงเนี้ยอันเนี้ยคือตัวละครที่จะโผล่มาเป็น turn แรกนะครับแล้วก็เช่นเดียวกันครับสามตัวให้หลังก็เป็นตัวละครที่จะโผล่มาใน turn ที่สองและตัวสุดท้ายเนี่ยจะเป็นตัวละครที่แบบว่า จะกลับมาใน turn แรกแต่ว่าจะกลับมาแทนตัวละครที่สามใน turn แรกอีกทีหนึ่งเพราะว่าเดี๋ยวจะมาพูดถึงกันก็คืออันนี้แหละเรื่องของการวนตำแหน่งวน turn อะไรเงี้ยวนตัวละครช่องสามว่ามันอะไรยังไงนะครับอย่างอื่นเนี่ยต้องจำตรงนี้ก่อนจำ rotation ของกระดานตรงนี้ให้ได้นะครับเพราะเราต้องรู้ว่าเออมันเป็นอะไรยังไงจะได้จัด turn ถูกนะตัวละครเราจะมาตอนไหนตัวละครที่เราจะโผล่มา turn เนี้ยมีตัวละครอะไรบ้างให้จำตรงนี้ไว้นะครับผมสามตัวละครต่อหนึ่ง turn นะนับช่องได้เลยครับผมตรงนี้อย่าง turn เนี้ยนะครับ turn แรกที่มันจะโผล่มาเนี่ยจะมีสามตัวให้สังเกตสามช่องเนาะก็จะมีเป็นโกคูเบจิต้าฟ้าทั้งตัวเราแล้วก็ตัวเพื่อนเลยโผล่มาสองตัวแล้วก็ตัวที่สามมันจะเป็นตัวของแปดปีภาค จี ที ดังนั้นเนี่ยสามคนเนี่ยจะโผล่มา turn แรกแต่ว่าใครจะอยู่ตำแหน่งไหนใครจะอะไรเนี่ยเราต้องไปจัดใน turn อีกทีหนึ่งเพราะมันแยกกันแต่ที่แน่ๆเนี่ยสามคนเนี่ยโผล่มา turn แรกแน่นอนนะครับก็ไปเลย นะ ก็จะโผล่มา turn แรกเป็นสามคนนี้นะครับผมให้จำตำแหน่ง turn ไว้นี่เป็นสามตัวเนาะอย่างที่เราพูดกันไปเลยก็คือโกคูเบกาต้าเวอร์ไวสองตัวแล้วก็แปดปี จี ที อะไรแบบนี้นะครับทีนี้ขั้นตอนการจัด rotation เนี่ยนะอันเนี้ยตรง turn สาม สามช่องสามคนเนี่ยอันเนี้ยเขาเรียกว่าหนึ่ง rotation นะครับเรียกว่าหนึ่ง ro และเป็น turn turn หนึ่งของของเราที่เราต้องมาสั่งการการโจมตีของตัวละครเราในการเล่นอะไรต่างๆก็ว่ากันไปนะครับคือ เอ่อ ให้ทำความเข้าใจนะครับว่า ตัวละครสองช่องแรกเนี่ยเนี่ยสองช่องแรกแบบเนี้ย เราเราต้องจัดแล้วก็เล่นไปก่อนนะมันถึงจะนับนะครับสองช่องแรกเนี่ย จะเป็นตัวละครที่พอมันกลับมาอีกครั้งเนี่ยมันจะอยู่คู่กันตลอดมันจะเป็นตัวละครที่กลับมาครั้งใหม่ใน turn เดียวกันตลอดนะครับแต่ว่าตัวละครที่เล่นอยู่ช่องสามเนี่ยมันจะเป็นตัวละครที่กลับมาช้ากว่าเพื่อนอีกสองคนหนึ่ง turn ก็คือมันจะไปโผล่ turn อื่นนั่นเองนะครับตัวละครช่องสามเนี่ยมันจะไปโผล่ turn อื่นเนี่ยครับจำหลักการง่ายๆเลยสองตัวแรกจะวนกลับมาอยู่ด้วยกันเสมอแต่พอมันกลับมาเนี่ยมันจะ มันจะไม่ได้อยู่กันแบบนี้นะมันจะไม่อยู่ติดกันสองตัวมันจะอยู่แบบนี้นะครับมันจะกลับมาอยู่แบบนี้เราก็ต้องมาจับ turn ให้เป็น rotation หลักก็คือจัดให้มันอยู่ด้วยกันใหม่มันถึงจะวนอยู่ด้วยกันตลอดอย่างเงี้ยสองคนแรกอะตลอดไปเลยจนกว่าคุณจะเอาตัวละครในตัวนึงเนี่ยที่มันอยู่สองคนแบบเป็นคู่กันเนี่ยไปย้ายเล่นช่องสามก็คือถ้าคุณทำอย่างเงี้ยคุณต้องการจะเปลี่ยน turn นั่นเองจะเปลี่ยนตัวละครตัวอื่นเนี่ยอย่างเช่นอย่างเช่นเนี่ยผมอยากเปลี่ยนตัวเนี้ยไปเล่น turn อื่นผมก็แค่ย้ายมันไปช่องสามแล้วเดี๋ยวพอกลับมาครั้งใหม่เนี่ย มันจะไม่อยู่แล้วนะครับมันจะไม่อยู่ใน turn นี้มันจะไม่อยู่ใน turn เดียวกันกับสองคู่นี้เพราะว่ามันจะไปอีก turn หนึ่งของ turn อื่นนั่นเองนะฮะแล้วทีเนี้ยถามว่าตัวละครช่องสามเนี่ยมันจะถูกย้ายไปอยู่ที่ไหนนะครับผมพอมันกลับมาครั้งใหม่เนี่ยตัวละครช่องสามมันก็จะย้ายไป turn อื่น ของของ turn อื่นที่แทนตัวละครช่องสามอีกทีหนึ่งนะครับอย่างเช่น turn ต่อไปเนี่ยจะเป็น turn ที่สังเกตนะเป็นพิกโกโลตัว sup แม่นาคพิกโกโลโกคู แอล อาร์ สีเหลืองพิกโกโลโกคู แอล อาร์ สีม่วงเนี่ยทีเนี้ยมันก็ขึ้นอยู่กับว่า turn ต่อไปเนี่ยเราจะให้ตัวละครช่องสามเนี่ยเป็นตัวละครอะไรเพราะเดี๋ยวตัวละครเนี่ยมันจะไปแทนตัวละครช่องสามของ turn ต่อไปนั่นเองนะฮะก็คือ turn ที่สองไอ turn พิกโกโลเนี่ยดังนั้นก็คือสมมติสมมตินะผมอยากให้โกคูเบกาต้าเวอร์ไวของผมเนี่ย ไปอยู่ turn เดียวกันกับไอโกคูพิกโกโลแล้วก็พิกโกโลแม่นาคนะครับผมก็แค่ให้โกคูเวอร์ไวเบกาต้าของผมไปอยู่ช่องสามแบบนี้ แล้วก็ให้ตัวเพื่อนกับตัวแปดปีเนี่ยเล่นอยู่ด้วยกันเป็น role หลักกันไปอันเนี้ยถือว่าพอมันกลับมาครั้งใหม่เนี่ยมันจะอยู่คู่กัน เดี๋ยวก่อนใช้ item ก่อนเดี๋ยวตาย ใช้ <laughs> item แป๊บอ่ะ อันนี้ก็คือเราก็ได้ให้สองคนนี้เป็นตัวละคร role หลักนะครับแล้วก็ตัวละครช่องสามของเราเนี่ยเป็นตัวละครที่ย้าย turn ไปเล่น turn หน้าทีเนี้ยถามว่าไอ้ตัวละครช่องสามที่มันจะกลับมาคู่ใน turn เนี้ยคู่ของโกคูเบกาต้าเวอร์ไวกับแปดปีเนี่ยจะเป็นตัวละครไหนนะครับเพราะว่าเดี๋ยว turn ถัดไปเนี่ยมันก็เป็นสามตัวไงคำตอบมันก็ง่ายๆนะครับตัวละครที่จะกลับมาเป็นช่องสามของตำแหน่งเนี่ยก็คือโกคูเหงือกตัวละครที่อยู่ตำแหน่งสุดท้ายของทีมเลยตอนเริ่มเกมนะครับที่มันอยู่คนเดียวอ่ะ เพราะมันจะมีตัวแยกอีกตัวหนึ่งที่เป็นตัวเดี่ยวเลยนะแบบว่าตอนเริ่ม turn เพราะ turn แรกเป็นสามใช่ไหมสามตัว turn สองก็เป็นสามตัวและสุดท้ายเนี่ยมันจะเหลือตัวสุดท้ายก็คือไอโกคูเหงือก ซึ่งโกคูเหงือกก็คือมันจะวนกลับมาเป็นตัวละครที่สามของ turn แรกนะครับผมนั่นแหละ ไม่รู้ว่าผมอธิบายเข้าใจหรือเปล่า มันดูมันดูงงๆเนาะ ผมเป็นคนผมคิดว่าผมเป็นคนอธิบายอะไรอย่างนี้ไม่ได้เก่งเท่าไหร่นะไม่รู้ว่ะ ก็แนะนำว่าเออฟังผมน่าจะพอเข้าใจได้ขึ้นมานิดนึงนะแล้วก็ลองไปเล่นดูน่าจะเห็นภาพได้มากกว่าลองไปจัด rotation เล่นๆดูนะครับเพราะว่าของแบบเนี้ยมันก็ต้องใช้เวลาอยู่แล้วไอ้พวกการ ทำอะไรให้มันชำนาญได้สักอย่างหนึ่งอ่ะมันก็ต้องใช้เวลาใช้ความเคยชินนะครับผมก็ลองฟังคลิปนี้ไปคร่าวๆแล้วก็ลองไปจัดตำแหน่งตามดูคุณน่าจะเห็นภาพเล่นตอนเล่นจริงได้ดีมากกว่าตอนฟังผมพูดเนาะอืมลองไปฝึกทำตามได้เดี๋ยวก็เป็นเองเชื่อผมสักสักพักหนึ่งก็เป็นละผมว่าสักระยะหนึ่งสักพักหนึ่งเดี๋ยวก็ได้นะฮะโอเคทีนี้เดี๋ยว turn หน้าเนี่ยจะเป็น turn ของ อ่าพิกโกโลเลยเหล่าพิกโกโล แอล อาร์ แล้วก็พิกโกโล support นะครับ เพราะ turn นี้คือ turn ที่สอง turn ข้างหน้าเราเนี่ยนะฮะอันนี้คือ turn ที่หนึ่งแบบเปิดมานะครับจำไว้เลยว่าการการการเล่นเกมเนี่ย turn ที่แต่ละ turn จะเข้ามาในเกมเนี่ย turn ที่มันจะเริ่ม rotation ใหม่ๆเนี่ยมันจะไม่ใช่เป็นการสุ่มตัวละครนะครับบางคนเขาเข้าใจผิดว่าเออเริ่ม rotation แต่ละแต่ละ rotation เนี่ยมันจะเป็นการสุ่มตัวละครในทีมเราขึ้นมาแต่จริงไม่ใช่เว้ยตัวละครที่จะโผล่มาใน turn แต่ละ turn เนี่ยล้วนแล้วขึ้นอยู่กับการจัดตำแหน่งของเราหมดเลยมันจะสุ่มตำแหน่งจริงๆก็คือมันจะสุ่มตอนเริ่มต้นเกมเลยตอนเข้าเล่นครั้งแรกอ่ะอันเนี้ยจะสุ่มส่วนที่เหลือเนี่ยอยู่ที่การจัดตำแหน่งของเราแล้วว่าอยากจะให้ใครไปอยู่ turn ไหนอยู่ตำแหน่งกับใครเนี่ยเราต้องจัดเอาเองอะไรแบบนี้อ่ะเห็นไหมอันนี้คือ turn ที่สองนะครับเป็น turn ของพวก แอล อาร์ Goku Piccolo ทีเนี้ยลองดูตรง turn ใหม่นะครับตรง turn เนี่ยมันจะเป็น turn ต่อไปนะมันจะเป็นโกคูเหงือกโกคูเบกต้าเบอร์ไวแล้วก็โกคูเบกต้าเบอร์ไวฟ้าอีกตัวหนึ่ง ก็คือ ถ้าดูแบบเรียบๆง่ายๆเนี่ยเราก็จะนึกว่าเออเดี๋ยวสามตัวเนี้ยจะโผล่มาใน turn หน้าแต่จริงๆไม่ใช่นะครับเอ่อมันจะโผล่มา turn หน้าก็คือจะมีโกเหงือกแล้วก็คู่หูให้เรา อ่าวางไว้รอบแรกใน turn แรกก็คือ 8 ปี จี ที กับโกคูเบกต้าเบอร์ไวตัวเพื่อนนะครับไอตัวที่มันอยู่ข้างโกเหงือกอ่ะคือเป็นตัวละครตำแหน่งลอยช่องสามนั่นเองเพราะเดี๋ยวมันจะกลับมาใหม่ใน turn หน้านะครับใน turn ของ turn นี้ของเราอ่ะ turn ของพิโกโลนี่แหละนะครับในตำแหน่งที่สามทีเนี้ยสมมตินะอ่ะ สมมติเอ่อผมอยากเล่นอย่างนี้เหมือนเดิมเลยตำแหน่งถูกต้องแล้วอยากให้มันคู่กัน แอล อาร์ Goku Piccolo คู่กันแบบนี้ถูกแล้วก็คือให้มันอยู่ตำแหน่งเดียวกัน rotation เดียวกันผมอยากย้ายตัวละคร support พิโกโลเนี่ยไปเล่นใน turn อื่นก็แค่ให้มันไปเล่นช่องสามไอ้ทีเนี้ยพอพิโกโลเล่นช่องสามนะครับเดี๋ยวตัวของไอ้เจ้าโกเบฟ้าตัวเราเองที่เราจัดตำแหน่งลอยช่องสามใน turn แรกที่มันโผล่มาในเกมเนี่ย มันก็จะมาอยู่โผล่ใน turn ของ แอล อาร์ Goku Piccolo แบบนี้นะครับผมพอเห็นภาพหรือยังฮะ มันจะแบบว่าเป็นจัดตำแหน่งวนๆแบบเนี้ยตัวละครช่องสามจะคอยวน turn ให้กับหาเพื่อนใน turn อื่นไปเรื่อยๆนะครับเพราะมันคือตัวละครตำแหน่งลอยนั่นเองนะฮะ ประมาณนี้นะครับ สองช่องแรกคือ rotation หลักของเราอะแหละแบบมันมันจะมีอยู่สอง rotation ไงแล้วก็จะให้ rotation ไหนเป็นตัวละครคู่ใครเนี่ยก็ต้องมาจัดเอาเอง ส่วนใหญ่ผมถึงบอกว่าตัวละครช่องสามจะเป็นตัวละคร support ซะมากกว่าเนาะเล่นช่องสามคอยแบบคอยกันให้ทีมหรือว่าคอยแท้ง คอยคอย sup tank อะไรแบบเนี้ย มันจะเป็นตัวละครช่องสามแล้วส่วนใหญ่ที่เป็นตัวละครสาย support แบบนี้ จะได้แบบว่าวน turn sup เพื่อนให้ทั่วถึงได้อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ support หลายๆ turn หน่อย อ่ะเห็นไหม ก็จะอยู่ตำแหน่งลอยตรงนึงนะครับเห็นไหมอันนี้ก็คือคู่หลักที่เราจัดมาในใน turn แรกเลยใครจำ turn แรกได้บ้าง turn แรกของที่เราเริ่มเล่นน่ะเราจัดให้โกเบฟ้าเบอร์วายคู่กับแปดปีเห็นไหมครับพอเริ่ม turn เนี่ย มันก็จะโผล่มาหน้าตาแบบนี้นะจะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับคุณก็อย่าลืมต้องมาจัดตำแหน่งให้มันอยู่คู่กันใหม่ถึงจะได้แบบวนกลับมาพร้อมกันอีกรอบหนึ่งนะครับเพราะถ้าเกิดว่าคุณเล่นอย่างเงี้ยอ่ะ พอมันกลับมาครั้งใหม่เนี่ยมันก็จะโผล่มาเป็นคู่ของโกคูอ่าโกคูเหงือก แอล อาร์ กับโกคูเบจิต้าฟ้าเบอร์ วาย แทนนะครับดังนั้นสมมติคุณอยากจะจัด rotation ของคู่หูคู่ใดคู่หนึ่งเนี่ยคุณก็ให้เขาเนี่ยไปเล่นช่องสองช่องแรกพร้อมกันแบบนี้แล้วก็จะกลับมาพร้อมกันเรื่อยๆทุกตำแหน่งทุก turn ทุกครั้งเลยจนกว่าอย่างที่ผมบอกไปครับจนกว่าคุณจะย้ายใครสักคนเนี่ยออก turn ให้มันไปโผล่ใน turn อื่นก็คือไปเล่นช่องสามแบบนี้นะครับผม ทีนี้ก็เหมือนเดิมเลยเดี๋ยวที่ผมจัดมาแล้วผมจัดให้สองคนนี้มันอยู่ role หลักก็ให้มันอยู่ role หลักกันไปนะครับผมโกเหงือกก็เล่นตำแหน่งสามสมบูรณ์แบบสุดแล้วนะครับคอยซับลูกแก้วให้เพื่อนคอยแทงช่องสามให้เพื่อนก็ดีอยู่แล้วโกเหงือกนะ แล้วก็เดี๋ยวพอกลับมาใหม่ครับอย่างที่เราดูไปเนาะเราจัดให้ แอล อาร์ Go Piccolo สีเหลืองสีม่วงมันอยู่คู่กันแล้วเดี๋ยวพอมันเข้ามา turn นั้นเนี่ยตัวละครช่องสามจะโผล่เข้ามาก็คือตัวอะไรครับลองเดากันดู ที่เราจัดทิ้งไว้เมื่อนานมาแล้วนะครับตัวละครที่จะโผล่มาช่องสามของ turn แอล อาร์ Go Pic ก็คือตัวของ โกเบฟ้าเบอร์ วาย ของเราเองนั่นเองนะครับผมอ่าเห็นไหม มันจะโผล่มาแบบนี้นะครับผมอะไรแบบเนี้ย น่าจะพอเข้าใจขึ้นมาได้แล้วหล่ะมั้งผมว่า ก็คือเอาง่ายๆนะถ้าเกิดว่าใครไม่ได้คิดมากเนี่ยแบบฟังตรงนี้แล้วก็ไปเล่นเอาเองแล้วก็ไปลองดูเองไปลองนั่งเล่นลอง test เอาเองเนี่ยไอ้สองช่องแรกเนี่ยมันจะใช้เวลาวน turn แค่ turn เดียวก็คือพอจบ turn นี้นะครับตัวละครสองช่องแรกเนี่ยไป turn หน้าเป็น turn ของ turn คนอื่น turn นึงแล้วก็พอกลับมาใหม่เนี่ยไอ้สองตัวละครตัวแรกเนี่ยมันจะเริ่ม turn turn ต่อไปทันทีเลยนะครับก็คือมันใช้เวลาแค่ turn เดียวเพื่อวนกลับมาใหม่สำหรับตัวละครสองช่องแรกแต่กลับกันกับตัวละครช่องสามเนี่ยมันใช้เวลาสอง turn เพื่อวนกลับมาใหม่อันเนี้ยน่าจะพอเห็นภาพขึ้นเยอะนะครับผมก็คือมันจะวนช้ากว่าตัวเพื่อนมันก็เลยมาวนตำแหน่งสามแบบไปโผล่ turn อื่นแทนอะไรแบบเนี้ยเพราะว่าไอ้สองคนแรกอ่ะมันโผล่มาก่อนเพราะมันใช้เวลาวน turn แค่ turn เดียวแต่ว่าเนี่ยมันใช้เวลาวน turn สอง turn มันก็เลยจะไปโผล่ turn อื่นอะไรแบบนี้นะครับผม อ่าก็เล่นเลยครับสบายใจเราจัดตำแหน่งได้แบบว่า perfect และโกคูพิกโล แอล อาร์ สีเหลืองแท้งดักหน้าสุดยอดไปเลยจัดไปฮะมาลองแวะดู damage ได้ดิว่า damage เท่าไหร่อะเพิ่งไป up link สิบมาเนี่ยฮะ up link เกือบสิบดูสิบล้านเป็นไง เต็มใจเต็มใจแบบภูมินำเสนอมากเลยอะตัวนี้แม่งแบบว่าผมอยากได้มานานจัดๆโกคูพิกโลภาค แซด แอล อาร์ เท่ชิบหาย อืม เสียดายแขนแม่งน้อยไปหน่อย เนี่ยดีนะได้โกเบฟ้านำจอยฟอร์สได้อยู่เนี่ยอันนี้ขนาดมันใช่ทีม สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะเนี่ยตีสิบล้านเนี่ยของจริงจัดๆแล้วก็โกพิกม่วงนี่ก็ใช้เวลาบิวอัพหน่อยอะไรอย่างนี้รอถอดชุดแล้วก็เก่งเลย นั่นแหละฮะ ก็น่าจะเข้าใจกันไหมสำหรับการจัดตำแหน่งเนี่ยครับประมาณนี้ ก็ถ้าเกิดว่าใครมีวิธีแนะนำยังไงให้มันที่ที่มันดีกว่าที่ผมแนะนำอ่ะลองคอมเมนต์แชร์กันได้นะสำหรับคนที่แบบว่าจัดตำแหน่งเป็นแล้วเนี่ยอยากแชร์ให้กับผู้เล่นที่แบบว่ายังจัดไม่ไม่เป็นหรือว่ายังเป็นคนเล่นใหม่ยังไม่รู้เนี่ยก็คอมเมนต์มาแชร์พูดคุยกันได้นะครับจะได้ช่วยๆกันเนาะผมก็พยายามเต็มที่แล้วก็ไม่รู้ว่าทุกคนเข้าใจกันหรือเปล่านะครับอาจจะพูดมึนงงไปบ้างก็ต้องขออภัยนะฮะก็ประมาณนี้สำหรับการจัด rotation turn หนึ่งนะครับแนะนำว่าลองไปฝึก ให้มันเข้ามือก่อนนะน่าจะพอเห็นภาพได้นะครับเพราะเดี๋ยวดูอย่างเงี้ยมันอาจจะงงลองไปเล่นเองแล้วก็มาลองนั่งดูฟังที่ผมพูดคร่าวๆอ่ะแบบพอจับใจความได้แล้วก็ไปลองจัดตำแหน่งกันเองดูนะครับว่ามันเป็นยังไงจะได้แบบนะ การทดลองจริงอ่ะเออการใช้งานจริงน่าจะเห็นภาพมากกว่าอยู่แล้วนะครับผม ก็คลิปนี้ต้องขอตัว ลาไปก่อนแล้วกันเนาะทุกคนก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปนี้ผมไปแล้วทุกคนเจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ